เจ้าภาพไม่ต้องขอครับน้องมาเองเลยครับผมมาทำด้วยใจเลยนะครับ วันนี้อาจยะแน่นอนครับ เพราะว่าดูจาก สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้คนก็เต็มแล้วนะครับ เต็มหน้าหน้าหน้าห้องขายบัตรเลยนะครับผม
เอาต้มสามใบ เอา ถือไว้เดี๋ยวจะหาย เดี๋ยวจะได้โทรศัพท์โทรศัพท์
ครับผมหน้า
จับเนี่ยเนี่ย เอาไปจับมือ
เป็นออนแอร์ครับแม่ครับแม่ครับ
แม่เอาของมาฝากขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ม่วงเลยหน้าหลายที่จะหายไม่ไหว ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ จำได้อยู่ ไปมายังพอกันที่บ้าน
ครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกลุ่มปิดนะครับผมเรามี
ใกล้หมดเล่มแล้วค่ะ
ไปนี้ก็
ใกล้จะหมดแล้ว
ตังทอนจ้า จ้าจ้าไปหาแม่หน่อยก็เด้อเด้อ
ตรง นะครับหกร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ แล้วก็
จ้า
โอ้
อ๋อยายใช่ไหมครับย้ายจากสันติมีไปสนามอ่าสนามสถานีกลางบางซื่อ
พี่อุ๋งอิงไม่เซ็นลูกพี่อุ๋งอิงจ่ายสด อุ้ย อุ้ย งงเลย
ได้ครับผม ได้โอเคเราก็ไปเดี๋ยวไปเจอกันนะครับเพราะว่าเราเคยไปลงแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ผู้ใหญ่ห้าเด็กหนึ่งค่ะ
ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ เป็นเอ่อเป็นวันที่แอดจำได้เลยครับเพราะว่าแอด
มาลุ้นกันค่ะใกล้จะหมดเล่มแล้วค่ะ
บายนี้
ก็คือ
ให้แม่บายน้ำแน่
โดนเปิดตัวในวันนั้นเลยนะครับผม
นี่
ใกล้หมดแล้วเฮ้ย
วันนั้นเป็นแอดเอ่อใครยังใครที่ยังไม่รู้จักแอดตูรูก็คือวันนั้นเลยนะที่สถานีกลางบางซื่อ
เฮ้ย
ถ่ายรูปน้ำได้บ่ลูกล่ะ
นะครับจำได้เลยครับ ช่องแรกที่เป็นที่แอดได้เปิดตัวคือช่องประยุทธ์นะครับผม
หนึ่ง สอง โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผม
ค่ะ เห็นหรือยังเนี่ยสวัสดีค่ะยังอ่ะ หนูเตรียมตัวจะมาเต้นหน้าห้านนะคะ ค่ะผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองค่ะ
ตอนนี้ก็ เต็มเต็ม
นี่ไง
ตรงช่องของน้องหญิงนะครับผม
<laughs>
ซื้อบัตรซื้อตั๋วทางนี้ได้นะจ๊ะน้องอุ๋งอิงมาขายบัตรเองเลยนะจ๊ะเชิญจ้า
มามา
นี่น้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาขายเองเลยนะจ๊ะ
วันนี้ค่ะ บัตรผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กสี่สิบค่ะ
บอนี่ประมาณเนี่ย
หมดเล่มอีหลีค่ะ หมดเล่มแล้ว
เออ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะ
อ่าทีนี้บุฟเฟ่ต์เลยค่ะ หมดเล่มแล้ว ไก่บุฟเฟ่ต์
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ตั๋วเลย ครับผม
ค่ะ
เล่มสองสองสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พอ กับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพราะหวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจะทำแค่วุฒิหมอ สามอย่างนั้นสิ่งใดที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ จะสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้ ในวง หอบเอาความฝัน มาจมอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง จึงดีใจ ต้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงรักเข้าวงหมอลำ หัวหน้าบรรหา ที่ลาหมอลำก็ลองได้บอกเข้าไปพอได้ดูพอแต่ว่าบ่เป็นคือลางหน่วยลางหา บอกคือว่าพ่อ สิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพื่อลำเพื่อนี้ เอฟซี น้ำเขา รถมา ส่ง ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง จึงดีใจ พอยืนงงบอกหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บอกตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งครับช่วยลังตา บ่นึกว่าพ่อมันสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำเห็นเฮียนร้องเฮียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทือมี เอฟซี นำเขา จากลงตังลงมา หัวใจเชียหลังตา โอ้ ฟัน มาลัง หัน ฮัลโหล
อ่าจำมาแต่จำมาแต่ไส้
ฮัลโหล โอ้ยได้แต่ฮัลโหลนี่ละ ได้แต่ฮัลโหลนี่ละจ้า ยังก่อนจ้า มันขึ้นอย่างนี้
โอ้เจ้าคือสวยเจ้าคือเก่งแท้
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้ออีหลาขอตอบเป็นภาษาอีสานเด้อจ้า
อืม
มันตึบ
มึนตึบ
I'm not sure what you said, but I like it.
คืออย่างละแม่มาทักประโยชน์แล้วก็เดือนนี่
คนว่าฉันมูจากไหนแต่ว่าฉันชอบมากเลย
อ๋อฉันชอบมากเลยเฮ้ย